สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส ในที่สุดก็มีการเปิดราคาอย่างเป็นทางการของ New Kawasaki Ninja แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ เป็นที่แรกในโลกที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ และเริ่มรับจองรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนจะส่งมอบรถล็อตแรกกันในช่วงเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบ ปีนี้ โดยประเด็นสำคัญก็คือมันมีราคาที่แพงกว่า Ninja หกร้อยห้าสิบ ที่ขายในประเทศเดียวกันด้วยซ้ำครับ ทาง Kawasaki ประเทศนิวซีแลนด์ได้ทำการประกาศราคาของ New Kawasaki Ninja แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ รถสปอร์ต Full Fairing เครื่องยนต์แบบ สี่ สูบเรียง ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์นิวซีแลนด์นะครับ หรือแปลงเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทกันเลยทีเดียว ซึ่งมีการวิเคราะห์ว่าการที่ราคาของเจ้า แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ ในนิวซีแลนด์นั้น ทำไมถึงมีราคาที่สูงมากนัก เหตุผลอย่างหนึ่งก็คือตัวรถนั้นมีการนำเข้าจากต่างประเทศครับ นอกเหนือไปจากคุณสมบัติของตัวรถที่ยอดเยี่ยมอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้ว โดยสเปคของตัวรถเท่าที่มีการเปิดเผยออกมาในตอนนี้นั้น จะใช้เครื่องยนต์แบบ Double Overhead Camshaft สี่ สูบเรียง สิบหก วาล์ว ขนาด สองร้อยสี่สิบเก้า ซีซี โครงรถจะใช้เฟรมถักแบบ Trellis Frame นะครับ ระบบคันเร่งจะเป็นแบบไฟฟ้า Throttle by Wire ที่จะพ่วงกับโหมดการขับขี่ Power Mode ปั๊มเบรกด้านหน้าจะเป็นแบบ Radial Mount ระบบกันสะเทือนด้านหน้าจะเป็นแบบหัวกลับ เอส เอฟ เอฟ บี พี ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบ Horizontal Backlink Suspension นะครับ รวมไปถึงฟีเจอร์อย่างระบบ Traction Control และ Quick Shifter ในรุ่นท็อปด้วย อย่างไรก็ตามครับ คาดว่าราคาขายของ แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ ในฝั่งเอเชียอย่างเช่นในประเทศไทยเรานั้น จะมีโครงสร้างราคาที่ต่ำกว่าทางนิวซีแลนด์อย่างแน่นอน แต่จะเป็นเท่าไหร่นั้น ก็คงต้องรอรุ้นกันตอนเปิดตัวทีเดียวเลยนะครับ ซึ่งมีกระแสข่าวว่าตัวรถนั้นจะเปิดตัวกันภายในช่วงก่อนสิ้นปี สองพันยี่สิบ นี้อย่างแน่นอน หากว่ามีความคืบหน้าทางเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส